สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาดู ข้อความสำคัญจากพระไตรปิฎกฉบับหลวง เล่มที่ 17 หน้า 44 โดยเฉพาะเรื่องไตรลักษณ์กับสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ห้าครับ
ค่ะ ขันธ์ห้านี่ก็คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร แล้วก็วิญญาณนะคะ ซึ่งตามในพระไตรปิฎกเนี่ยท่านบอกว่าเป็นองค์ประกอบพื้นฐานเลยของประสบการณ์ชีวิตเรา
ครับมันเป็นส่วนประกอบที่สร้างตัวตนความรับรู้ของเราขึ้นมา เอาละครับเรามาลองคลี่คลายความหมายกันดูนะครับ ประเด็นแรกเลยที่ข้อความนี้เน้นมากๆก็คือ ขันธ์ห้าทั้งหมดเนี่ย มันไม่เที่ยง
ใช่ค่ะอนิจจัง
อนิจจังครับผม
ค่ะ แล้วที่น่าสนใจมากๆก็คือข้อความเนี่ยชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงกันโดยตรงเลยนะคะ ว่าพอไม่เที่ยงปุ๊บ สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์หรือทุกขังนะคะ
ทุกขัง
ไม่ใช่แค่ทุกข์แบบโอ้ยเจ็บป่วยอย่างเดียวนะคะ แต่หมายถึงสภาวะที่มัน ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ มันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็จะขัดกับความรู้สึกเราลึกๆ ที่แบบอยากให้มันอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ครับจริงด้วยครับพออะไรอะไรมันเปลี่ยนไปไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นมันก็รู้สึกเป็นทุกข์จริงๆนะครับ แล้วจากความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ข้อความก็นำไปสู่ข้อสรุปที่ผมว่าท้าทายความคิดเรามากๆเลยคือบอกว่าสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา
ใช่ค่ะ อนัตตาคือไม่มีตัวตนแท้ๆที่เราจะไปบังคับควบคุมได้เลย ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราจริง ๆนะคะ คือเหมือนกับว่าร่างกาย ความรู้สึก ความจำความคิด หรือการรับรู้ที่เราคิดว่าเป็นชั้น เป็นตัวชั้นเนี่ย จริง ๆ แล้วมันก็แค่กระบวนการที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีแก่นสารให้ยึดถือได้จริง ๆ
โอ้โหเรื่องอนัตตานี่ ฟังดูเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาทำความเข้าใจเลยนะครับมันเหมือนพลิกวิธีที่เรามองตัวเองมองโลกไปเลย แล้วในข้อความมีคำแนะนำไหมครับว่าเราจะรับมือกับความจริงข้อนี้ยังไงดี
ประจักษ์แจ้งด้วยใจจริงๆ ว่านั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา คือเห็นสภาวะอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยในทุกๆอย่างที่เราประสบอยู่
การเห็นตามจริงด้วยปัญญา ไม่ใช่แค่เชื่อตามแต่เป็นการรู้ขึ้นมาเองจากข้างใน แล้วผลลัพธ์ของการเห็นแจ้งแบบนี้คืออะไรครับดูเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย พอปัญญามันเห็นความจริงแล้วเนี่ย จิตมันก็จะเริ่มคลายกำหนัด คือมันจะค่อยๆ คลายความยึดติดความผูกพันในขันธ์ห้าพวกนั้นนะคะ
อ๋อคลายกำหนัด
ใช่ค่ะ พอความยึดมั่นถือมั่นหรืออุปาทานมันลดลง จิตก็จะหลุดพ้นจากอาสวะหรือกิเลสที่มันหมักหมมอยู่ข้างในไปเอง
ครับผม
เพราะมันไม่มีเชื้อ คือความยึดติดไปคอยเติมให้มันอีกแล้ว คือมันเป็นกระบวนการธรรมชาติเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับการไม่ยึดมั่นนำไปสู่ความหลุดพ้น แล้วสภาวะจิตตอนนั้นเป็นยังไงครับที่ว่าหลุดพ้นแล้ว ในข้อความก็อธิบายไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า จิตจะตั้งมั่น มีความพึงพอใจ ไม่หวั่นไหว และดับกิเลสได้สิ้นเชิงเฉพาะตน มันเหมือนสภาวะที่สงบนิ่งจริง
ใช่ค่ะ เป็นความสงบที่มั่นคงมากๆ ไม่แกว่งไปตามอารมณ์หรือสิ่งที่มากระทบ มีความสมบูรณ์ในตัวเอง แล้วก็การกันดับทุกข์ที่สิ้นเชิงเป็นเป้าหมายสูงสุดเลยค่ะ ซึ่งก็เป็นผลมาจากการเห็นแจ้งในไตรลักษณ์ของขันธ์ห้าอย่างที่เราคุยกันมานี่แหละค่ะ
ครับ และสุดท้ายเลย ข้อความก็ปิดท้ายด้วยการยืนยันถึงการรู้แจ้งสมบูรณ์ ด้วยประโยคที่ผมว่าทรงพลังมาก ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี เหมือนประกาศอิสรภาพเลยนะครับ และทั้งหมดนี้มันให้มุมมองอะไรกับเราในการใช้ชีวิตประจำวันได้บ้างครับ
สิ่งนี้ชวนให้เรากลับมาถามตัวเองได้ดีเลยนะคะ ว่าถ้าเราลองฝึกมอง ความคิด ความรู้สึก หรือแม้แต่ความเจ็บปวดทางกายที่มันแวบเข้ามาเนี่ย ว่ามันก็แค่สิ่งที่เกิดขึ้น ตั้ง อยู่ แล้วก็ดับไป เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราจริง ๆ การตระหนักรู้แบบนี้บ่อยๆ เนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราตอบสนองต่อเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง มันอาจจะทำให้เราทุกข์น้อยลงไหม หรือว่าปล่อยวางเรื่องต่างๆ ได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า น่าคิดนะคะ
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆครับ สรุปแล้วการคุยกันวันนี้เนี่ยทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่า การทำความเข้าใจธรรมชาติของชีวิต หรือขันธ์ห้าว่ามันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน ด้วยปัญญาที่เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยคือกุญแจสำคัญเลย ที่จะนำไปสู่การคลายความยึดติด แล้วก็หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ในที่สุด ขอบคุณที่ติดตามและฟังคลิปของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ